คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายดีทีซี่อีกแล้วนะครับ มาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะครับ อยู่กันในเกม League of Legends นะครับ มาเปิดกล่องกันนะครับ อืม นะครับ ก็ มาแลกกับน้อง อ่า ทั้งในเกมผมหน่อยเด้จะให้ผมบอกชื่อไหนเนี่ย <laughs> น้องมิกกี้นะครับ
ชื่อมิกกี้ครับ
นะครับ อ่า อ่าแลกกี่กล่องครับวันนี้
สองกล่องครับ
ของกล่องนะครับ อืมเราจะกินไส้กรอกอยู่ <laughs> โอเคครับ ส่งมาเลย
อืม
เหมือนเดิมครับ <laughs> เพลงนี้สนุก <laughs> You shall not pause นะหยุดไม่ได้ครับ มึงเปิดทั้งวันเลย ครับก็
อย่า
อ่า อะไรเนี่ย แวนคูแวนคูเวอร์อามูมู ผมว่าน่าจะเป็น skin ไอ้นี่แน่เลย skin อ่า อะไรนะ ไอโอลิมปิก ไม่ใช่โอลิมปิก ไอเออกีฬา กีฬาอะไรสักอย่างกีฬาโอลิมปิกนั่นแหละ ผมว่าน่าจะใช่นะ นั่นไง ใช่เลย ผมก็ไม่แน่ใจราคานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ น้องมิกกี้อยากได้อะไรครับ
skin อะไรก็ได้ครับ ขอเป็น legendary ครับ
โอ้โห หวังสูงไปครับ อ่ะนะครับ เอ่อ Oktoberfest กากัส ก็ถือว่าสวยอยู่นะ เป็น skin สามร้อย อาร์ พี นะ ไม่ใช่ Legendary นะ กากัส อ่า นี่ครับ ตัวนี้จะมีท่า warp ด้วยนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้นะ แต่ว่าเห็นอยู่นะ ท่า warp ก็สวยอยู่นะครับ ราคาก็ สามร้อย อาร์ พี นะครับ อยู่ไหนวะ อ่า อยู่นี่ ไม่ค่อยอยากได้ไอ้ skin กีฬาสีอะไรเท่าไหร่เลย <laughs> ไม่ใช่กีฬาสีต้องบอกว่าเป็น skin กีฬาโอลิมปิก ที่สี่ปีมีครั้งนะครับ ก็ อืม ตอนนี้กล่องมันก็มีโอกาสได้ skin rare ด้วยเนาะนะครับ ก็ตามนั้นแหละ โอเคครับ เราต่อไปกล่องถัดไปเลย อืม แอนนี่วอนเดอร์แลนด์ผมจะออกไหมเนี่ย รอ รอดูครับ รอดู เราเช็คโควต้าก่อนนะ ทอยโซเดอร์แก๊งแพง ก็โอเคครับ เป็น skin สามร้อย อาร์ พี นะ เป็น rare ของคริสต์มาสนะครับ อ่า นี่นะครับ ตอนนั้นลดราคาผมไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่ามันก็ร้อยห้าสิบนะครับ ก็ช่างมันนะครับ ก็เมื่อก่อนมันกวนตีนนะ เออ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยกวนตีนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนท่าเดินมันไม่กวนตีนมากเลย เหมือนเหมือนของเล่นจริงๆเลยนะครับ มันเดินมันกวนตีนจริงๆเลย หน้าลุมกระทืบนะ อ่ะนะครับ แล้วเรามาดูนะว่าน้องมิกกี้เราจะได้ Legendary ไหมนะครับ คอมมานโดซินเสานะ โอ้ ไม่ค่อยดีนะ เสียใจด้วยอันนี้ อันเมื่อกี้ยังสวยอยู่ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมมาอีกกล่องก็ได้ครับ เอาให้หมดเลย
อ่ะ อีกกล่องก็ได้ครับ อ่า อาพีผมอันสุดท้ายพอดีเลย อะไรครับ ได้กล่องพอดี เป็นสามกล่องเนาะนะครับ ก็คอมมานโดซินเสานะครับ ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ไม่รู้ว่าแล้วแต่ชอบนะ ก็ร้อยห้าสิบ อาร์ พี นะครับ อืม นะครับ เพลงนี้หยุดไม่ได้จริงๆครับ <laughs> ใครรู้บอกด้วยชื่อเพลงอะไรนะ โอเคครับ มาเลยครับ กล่องถัดไปครับ ก็ไม่รู้นะว่าจะมีโอกาสได้ แชมเปี้ยนชิพคาริสตาไหม เฟสติวัลคาสดิน แน่นอนนะ อันนี้จำได้นะครับ เป็น skin กีฬาสีอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจราคานะ ก็ช่วงนี้ skin rare นี่ออกถี่มากเลยนะ เพราะว่า skin ปกตินี่ <laughs> ผมมีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ก็ดีครับ จะได้ไม่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ขัดกับไอ โควต้าที่มีอยู่นะครับ อ่ะ สุดท้าย สุดท้าย อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ชินเฉาแน่นอนครับโอ้โห
โอ้ยฟินเฉาไม่มี
อยากชินเฉา
ไม่มี legendary นะครับ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอา skin ไหนก็ได้ครับของชินเฉา
เอา บิลวอเตอร์คาตาลิน่า อืม ไม่แน่ใจเรื่องราคา
พี่ยังไม่เลิกเหรอ
คาดว่าน่าจะสองร้อยสามสิบนะครับ หรือสามร้อยวะไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะสองร้อยสามสิบนะแต่ว่าบัตรมูนาคาริมันสามร้อยละ ไม่ค่อยแน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าแบ็กสมิธป๊อปปี้มันเท่าไหร่อยู่ข้างๆกัน อ่ะนะครับ
คาตาสามร้อยครับ
เอาสามร้อยล่ะโอเคครับก็ดีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็น สามร้อย พี ถึงจะ ไม่รู้สิผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ skin คาตาอันสวยกว่านี้มีเยอะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ แล้วแต่ชอบนะนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาแลกใหม่ก็ได้ครับแต่ว่าโควต้าไม่รู้จะพอไหมนะครับตอนนี้โควต้าก็ใกล้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ โอเคครับก็ อา พี ไม่พอแลกแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ใครรู้ชื่อเพลงบอกด้วยนะครับตืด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  อืม ครับโอเคครับขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ